สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆมาทำดอกกุหลาบทิพย์นะคะ ค่ะ วันนี้ทำเป็นสีฟ้านะคะ ที่เห็นขาวๆด้านในเนี่ยคือหน่อยเอา สีครีม ใส่เป็น ข้างใน ตุ้มมันนะคะ เดี๋ยวดู นี่ค่ะมาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ของกุหลาบทิพย์ก็จะมีกลีบกุหลาบ แบบนี้ค่ะ นี่กลีบกุหลาบสำเร็จนะคะนี่ จะมีสองด้านนะคะ นี่ แล้วก็จะมีตุ้มสำลีแล้วก็จะมี ไม้ตะเกียบ ก็จะมีกาวนะคะ ก็จะมีแค่นี้ นี่แล้วก็จะพันทางด้านในนะคะ เขาเรียกด้านใน พันกลีบนะคะดัดกลีบนะดัดกลีบ มันก็ใช้มือดัดเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ ก็จะแบบนี้ค่ะแล้วก็จะ ฉีกออกมา วันนี้เราจะทำกุหลาบทิพย์แบบ5 กลีบกันนะคะ6 กลีบค่ะทำแบบ6 กลีบ นี่ค่ะใช้กลีบ6 กลีบกลีบกุหลาบ6 กลีบค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กลีบที่1นะคะกลีบที่1เราจะทากาวให้ทั่วเลยนะคะให้ทั่วตุ้มสำลี ทากาวให้ทั่วแบบนี้นะคะ เห็นไหมนะ ชัดไหมคะ ค่ะแล้วก็จะหยิบกลีบมา หงายขึ้นแบบนี้นะคะหงายขึ้น นี่ค่ะ ก็จะ ซ้อนกลีบเลยนะคะซ้อนกลีบซ้อนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูชัดๆค่ะ ซ้อนแบบนี้ค่ะ ก็จะพัน ใช้มือ บีบมือ นิ้วโป้งนิ้วชี้นี่จับทางด้านนี่ค่ะ อันนี้ก็ จะ หมุนนะคะหมุนให้เป็นทรงแหลมนะคะหมุนให้แหลม ปิดตุ้มสำลีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กลีบที่สองทากาวที่ ตรงกลางนะคะ ตรงกลาง เกือบเกือบครึ่งอ่ะเกือบเกือบครึ่งของกลีบดอกนะคะ นี่เกือบเกือบเต็มดอกแล้วก็ได้นี่ค่ะ ทากาวไปแล้วทากาวตรงนี้ค่ะ กลีบที่สอง กลีบที่สองก็ จะเอากลีบที่สอง ซ้อนเข้าไปกับกลีบที่หนึ่งนะคะซ้อนกันไปเลยนะคะ ซ้อนกลีบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ ใช้มือบีบ นิดเบาๆนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วกลีบที่สามก็ เหมือนกันนะคะ หงายเหมือนกันอีกสามกลีบนี้เราจะหงายขึ้นแต่จะติดกาวแค่ตรงระหว่างวงตรงช่วงกลมๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะใส่มือประคองไว้บีบขึ้นไปเบาๆนะคะบีบขึ้นไป ให้มันดู ก็ดูประมาณกลีบดอกกุหลาบมันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กลีบที่สี่นะคะกลีบที่สี่หงายคว่ำลงนะคะคว่ำลง คว่ำ กลีบที่1 2 3เราจะหงายขึ้นแบบนี้กลีบที่สี่เราจะคว่ำลง แล้วทากาวสุดเลยนะคะทุกกลีบเลยนะคะ นี่ค่ะทากาว ให้หมดเลย ทุกกลีบเลยนะคะ เราก็เสียบไป สับวางนะคะสับวางดูสับวางนะคะสับวางกลีบ นี่ค่ะ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปนะคะ กลีบที่ห้า กลีบที่ห้าก็ทากาวแค่วงกลมนะคะกลีบที่ห้าจะทาแค่วงกลมตรงวงกลมนะคะ นี่ค่ะ จำไว้ให้ดีกลีบที่สามทา ตลอดกลีบกลีบที่สี่ทาตลอดกลีบกลีบที่สาม ทาแค่วงกลมแล้วสับวางอีกนะคะสับวาง ค่ะ สับวางแบบนี้นะคะ ค่ะ กลีบที่หก กลีบที่หกก็ทาแค่วงกลมนะคะกลีบสุดท้าย5 6ทาแค่ตรงวงกลมนะคะ จำไว้ค่ะ ก็สับวาง สับวางนี่ค่ะได้เป็น กุหลาบทิพย์ของเราแล้วนะคะไว้จัด ช่อประธานค่ะ ไว้ตกแต่งหลีดไว้ตกแต่งงานอะไรก็ได้ค่ะทำ มันเป็นสีสัน ค่ะ อันนี้หน่อยจะทำเป็นตุ้มไปดูอีกสักดอกนะคะ ตุ้มสีครีม ทากาว เกือบทั้งกลีบนะคะ ทาไปเลยนี่ เสร็จลงไป มาดูอีกหนึ่งดอกนะคะนี่ค่ะ ดอกที่กลีบที่สอง ซ้อนไปในกลีบที่หนึ่งนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ นี่ค่ะ ซ้อนไปแบบนี้ครบทุกกลีบนะคะ แล้วก็บีบ ก็จะได้แบบนี้นะคะ กลีบที่สาม ทาแค่วงกลมนะคะ จำให้ดีกลีบที่สามทาแค่วงกลม ทากาวแค่ตรงวงกลม แล้วก็เสียบเข้าไป ก็จัด ค่ะ นี่ค่ะ ดูแค่พอประมาณนะคะดันขึ้นไป เพราะกลีบกุหลาบมันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ กลีบที่สามกลีบที่สี่คว่ำลงค่ะ 1 2 3หงายขึ้น กลีบที่สี่คว่ำลง ค่ะ กลีบที่สี่คว่ำลงแล้วทากาวให้สุด กลีบนะคะ แล้วก็ เสียบไป สับวางนะคะสับวางสับวางนะคะ แล้วก็ดัน ดัน ดันกลีบนะคะ กลีบที่ ห้า ทาแค่วงกลมนะคะ กลีบที่ห้าทาแค่วงกลม แล้วก็ สับวางเหมือนกันค่ะสับวางเหมือนเดิม นี่ค่ะ นี่ค่ะ กลีบที่หกกับกลีบที่ห้าทาแค่วงกลม คว่ำลงเหมือนกัน นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ให้ดู ก็นี่ค่ะ เป็นดอก กุหลาบทิพย์นะคะนี่ค่ะ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาประกอบ เป็นช่อประธานให้ ดูกันนะคะค่ะคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ